พร้อมแล้วนะครับ อ้าวตกลงใครร้องก่อนเนี่ยไม่ใช่ยินก่อนนะ
อ้าวใครร้องก่อน
แต่มันจะเปลี่ยนตัวกันทันไหมวะคือท่อนเดียวก็คือคำว่าท่อนแรกใช่ปะ
ไม่เป็นไร
ใช่ผม
ใช่
แล้วก็ต้องสลับไป
ผมแกะไว้เลยดีกว่า
ใช่
ผมแกะเอาเอารสพีชก่อนนะ
<laughs> ได้ดิ
เอ้าผมไม่รอแล้วถ้าพร้อมแล้วขอเพลงครับ
แล้วเพลงก็รันไปเรื่อยๆแล้วเราก็ร้องไม่ตรงกับเพลง
ใส่อะไรก่อนดิใส่อะไรก่อน
อะไรก็ได้ ใส่เลย
ถ้าคุณจะพูดคุณพูดเพลงด้วย
อ่า
รู้เอาไว้เลยนะจ๊ะ
ยังยังไม่ร้องยัง
เริ่มเลยไม่ใช่เหรอเอาไปถูกเหรอ
เหรอ
ถูกถูกแล้วนี่
นี่ไงมันขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้ไง
ยัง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 
เอาอย่าง
ยัง
ยัง
จริงเหรอ
ร้องเลยร้อง
มาโอ้ย
รู้เอาไว้เลยนะเธอนะแค่รอยยิ้มหวานๆแค่นั้นเบเบ้แค่นี้จะทำให้ฉันหวั่นไหวมันไม่ง่าย
เตรียมเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยน
ไว้ ที่รักแค่หน้าหวานๆของเธอเท่านั้น
ใส่อะไรดีวะ
ไม่ใช่ง่ายๆฉันไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อยินยังไม่ทำอะไรยินเป็นตัว
ทั่วทั่วไป
จีใจ ไม่ใช่ เธอ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอตก
เปลี่ยนตัว อีกโลก
ไว้ฉันก็ไม่บอก
ฉันจะไม่บอก
จะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออ้อแง
เปลี่ยนตัว
ท่อนไหนแล้ว
เธอก็ไม่บอก
ก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาบอกโอ้เวไม่ต้องเลยนี่เสร็จแล้วอันนี้พาเพจผมเสร็จแล้ว
โอ้ย
เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ ผมให้โอกาสอีกทีนึงไป
ยัง เธอคิดว่า
มันต้อง
เอางี้ดีกว่าผมให้เวลานะครับ
ร้องมีคำหวานคำเดียวเท่านั้น
สิบห้า สามสิบวินาทีให้ทั้งสองหนุ่มนะครับได้ช่วยกันทำตอนนี้เลย
ที่พร้อม
ไม่ยอม
ไป
ยอมแพ้
แพ้ ที่จะยอมมอบทั้งใจให้เธอ
คุณทำอะไรคุณเนี่ย
ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็ไม่บอกจะไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาง้ออ้อแง ว่าเธอก็ไม่บอกว่าเธอคือคนในฝันฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาว่าโอ้ว่าไม่ต้องเลย
เร็ว จะจบแล้วนะ จบฮุกมีนะ
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จแล้วขอเสียงปรบมือด้วย
เรียบร้อย
ผมนี่ภูมิใจในพวกเขาสองคนจริงๆนะชาว
อย่าเดี๋ยวหัน
ไปฮะ
อ่าต้องป้อนเหรอ
บ้านอีกแล้ว
อืม
อื
อื
ม
มเจ้าสาว
คุณต้องการองุ่นไหมครับ
เสื้อชมพู
อ่ะเอาองุ่นไปสักหนึ่ง
เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่เลยตอนนี้
สักหน่อย อืม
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 อืม คุณบอกเย็นฮาเลยนะเมื่อกี้เนี่ยอือเย็น
อืม